สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ๊ะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ เมื่อนี้แอดมินก็ให้แนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่สิบแปดนะจ๊ะสำหรับแนวทางก็อาจจะเข้าบางหลุดบ้างเนาะปะปนกันไป แต่วันที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ผลเนาะ นิเคเช้า หนึ่งศูนย์สามหลุดเข้าตาราง ส่วนเก้าแปด มาเด่นเก้าวิ่งรูด ส่วนนิเคบ่าย เก้าเจ็ดห้า เข้าเด่นเก้าเด่นห้าเนาะ เสียดายตัวเจาะบ่มาเนาะจ๊ะ ส่วนเจ็ดศูนย์หลุดไป เข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะเด่นวิ่งรูดห้ากับเก้า มารอบเช้ารอบบ่าย เขาแต่วิ่งรูดมาจากมือเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าส่วนตัวเจาะเฮากับพลาดไปเนาะ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ตามต่อวันที่ สิบแปด สิบแปด เน้นไปกลับด้วยนะจ๊ะ ตัวเด่นเนาะจะให้เด่นสองกับเก้าวิ่งรูด ตัวเจาะสองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าเก้า ส่วนตัวเน้นมีสองเจ็ด สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ถ้ามักชอบคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับนำเนาะจ๊ะ จดได้แคปได้เลยนะจ๊ะเนาะเอาไปเป็นแนวทาง มากรอบเช้าก็ตามรอบเช้ามากรอบบ่ายก็ตามรอบบ่ายนะจ๊ะตามรอบเช้าบ่มากก็ตามรอบบ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ๊ะรวยๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ